ทุกวันนี้ฉันเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า ฉันถามตัวเองซ้ำๆ ฉันเหมือนอยู่ในมาราธอนที่ไม่มีเส้นชัย สู้หน่อยนะข้าว อดทนอีกนิดเดียว มีไข่อยู่สามฟอง กับข้าวที่ซื้อมาเมื่อสามอาทิตย์ก่อน โห นี่มอดขึ้นข้าวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ข้าวที่เคยกิน ทำไมไม่เคยเห็นมอดเลย ต้องวัดน้ำยังไงเนี่ย แล้วมันต้องใส่น้ำกี่ข้อนิ้วนะ มันเคยอร่อยกว่านี้ไม่ใช่เหรอ คิดถึงข้าวของแม่จัง
ฮัลโหล ข้าว ฮัลโหล ร้องไห้ทำไม มีอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่แม่
มีอะไรบอกแม่ได้นะ
ไม่มีอะไร แค่จะโทรมาถามว่าหุงข้าวต้องใช้น้ำกี่ข้อ
ต้องวัดน้ำหนึ่งข้อนิ้วนะคะ จำไว้ให้ดีนะลูก
ข้อไหนล่ะคะ
ข้อบนสุดเลยค่ะ ข้อบนเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าสองข้อนิ้วคะ
สองข้อนิ้วจะทำ อร่อยไหมคะลูก รู้ไหมทำไมข้าวนี้ถึงอร่อย มันเป็นข้าวพิเศษนะ ที่ใช้นวัตกรรมกำจัดมอดและไข่แมลง ผ่านเทคโนโลยี UTDRF ทำให้ข้าวปลอดภัย ไร้สารเคมีกำจัดแมลง
ไว้หนูกลับไปกินข้าวกับแม่นะ
เพราะความรักของแม่คือความห่วงใย เราจึงใส่ใจในข้าวทุกเม็ด ผ่านนวัตกรรมไทยไร้มอดปลอดสารเคมี UTDRF